สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะ อย่าอินจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดก่อนเลยว่าความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่8เหรียญคือที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าชีวิตของคุณเนี่ยอยู่กับการก้มหน้าก้มตาในการทำมาหากินในการทำเงิน แล้วก็คาดหวังให้มันประสบความสำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทิศทางทางการเงินของคุณก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ใช่ความรักครั้งใหม่ แต่มันหมายถึงผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าที่ปรึกษาหรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาเพื่อให้การช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือการให้คำแนะนำทางด้านการใช้ชีวิตก็ดี ซึ่งคนนี้จะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ ส่วนในแง่ของความสัมพันธ์หรือว่าความรักครั้งใหม่สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยเรามองว่ามันยังไม่ใช่ความรักครั้งใหม่ซะทีเดียวไพ่ Six of Cups เนี่ยมันจะมีโอกาสในการวนเวียนกับคนเก่าๆ คนคุยเก่าเพื่อนเก่า หรือแม้กระทั่งความรักครั้งเก่า ที่วนเวียนหวนกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ และเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมจะค่อนข้างลำบากใจในการตัดสินใจว่าจะให้โอกาสเขาไหม บางทีเนี่ยอาจจะเป็นสำหรับคนที่บอกว่าอ้าวเราไม่เคยมีแฟนเก่าเลย แล้วคนเก่าๆเนี่ยหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าก็ได้ที่เคยห่างหายหรือว่าเคยแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้คุยกันมาสักระยะใหญ่แล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่เขากลับเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าชอบเรามากกว่าคำว่าเพื่อน ก็มีโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยอึดอัดใจได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน เรามองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนโสดเนี่ยมีสิ่งเก่าๆเดิมๆกลับเข้ามาแล้วอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าจะเลือกเดินทางไหนหรือว่าวางความสัมพันธ์เนี้ยในรูปแบบไหนนั่นเองค่ะ นี่คือไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมาสำหรับคนโสดนะคะ คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุม คนที่มีประเด็นคุณเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cups Queen of Cups เนี่ยคือการที่คุณเนี่ย take care คนอื่นได้เป็นอย่างดี ดูแลคนอื่นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งตัวคนที่คุณรัก แต่ว่าในขณะที่คุณใส่ใจคนอื่นเนี่ย คุณรู้สึกหนักเหนื่อยเมื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วก็ล้ากับความสัมพันธ์มาก เป็นอะไรที่คุณต้องคอยดูแลความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลา และความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคุณอยากให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการ เขาก็เป็นอะไรที่มันสวนทางกับสิ่งที่คุณต้องการ และคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยค่อนข้างมาในรูปแบบสาย artist อะ ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง ค่อนข้างที่จะมีจินตนาการที่คุณเข้าไม่ถึง มันทำให้ชาวราศีกุมที่เป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตอะรู้สึกปวดเฮดปวดหัวมาก รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคอง เพราะว่าเขาชอบทำอะไรแปลกๆที่คุณเข้าไม่ถึง และตัวคุณเองอะก็รู้สึกว่าคุณพยายามใส่ใจเขาแล้วนะ แต่ทำไมมันยังดูเหมือนไม่เข้ากัน ใส่ใจก็แล้ว แต่ทำไมมันยังดูเหมือนส่วนผสมในความสัมพันธ์มันยังไม่ลงตัว มันทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยรู้สึกว่า ใจดีด้วยก็แล้ว คุยดีด้วยก็แล้วทำไมเขายังไม่ทำในสิ่งที่คุณเรียกร้อง หรือว่าเขายังทำให้ไม่ได้ในสิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณเรียกร้องคืออะไรเนี่ยดูสิ สิ่งที่คุณเรียกร้องคืออะไร คุณชอบคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำอะแต่คนนี้เขาเป็นสาย artist เขาเป็นสายศิลปะศิลปินดนตรี หรือไม่ต่อให้เขาไม่ได้ทำงานสายอาชีพพวกนี้เขาจะมีความติสต์อยู่ในตัวเองค่อนข้างสูง การใช้ชีวิตของเขามันเป็นแนวสบายๆไลฟ์สไตล์ของเขามันเป็นสิ่งที่เบาๆที่คุณเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังการเป็นผู้นำจากเขาหรือการตัดสินใจที่เฉียบ เด็ดขาดเฉียบคมของเขาเนี่ยคุณไม่ได้ มันเลยทำให้ตัวคุณเองอะรู้สึกว่าคุณอยากให้เขาอะมีความเป็นผู้นำมากกว่านี้ คุณไม่อยากเป็นเดอะแบกในความสัมพันธ์ คุณไม่อยากต้องมานั่งสั่งหรือว่านั่งออกคำสั่งว่าเขาควรทำอะไรในแต่ละวัน เรามองว่าความสัมพันธ์นี้ทั้งคู่รักกันแหละ แต่มันแค่ไม่ได้ดั่งใจ ส่วนคราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบัน ของชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้างว่าตอนนี้เป็นยังไง ไพ่กระเด็นออกมา2ใบนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ คุณเหนื่อยอะเหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งคุยหรือพูดถึงปัญหาเดิมๆ จนในตอนนี้เรามองว่าคุณบ่นไปเองแล้วก็เลือกที่จะนิ่งไปเองเช่นกัน และก็เท่าที่ดูแล้วตัวเขาก็ยังมีความ เป็นตัวของตัวเองอะที่รู้สึกว่าเขาก็จะใช้ชีวิตในตามแบบของเขา ดูสบายใจได้ในทุกๆวันในขณะที่คุณรู้สึกหน่ายเหนื่อยแล้วก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆแหละสถานการณ์ความสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี่ยเรามองว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายต่างทำอะไรในรูปแบบที่ตัวเองชอบอะ โดยที่ไม่ได้เข้ามาคลิกกัน ไม่ได้เข้ามา enjoy ร่วมกันในความสัมพันธ์ มันคือความรักที่ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเองมากๆเลยค่ะ เท่าที่เห็นสถานการณ์ปัจจุบันมันมีแนวโน้มที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องพูดและในขณะที่เงียบก็แล้วเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกตัว ก็ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังจะเตรียมคำพูดอะไรบางอย่าง ที่เหมือนเป็นการพูดแบบจริงจัง หรือการออกคำสั่งแบบจริงจังในความสัมพันธ์ เกิดขึ้นในช่วงนี้ และก็ดูเหมือนกับว่าคุณจะไม่พูดซ้ำอีกแล้ว เพื่อที่อยากจะให้เขาคิดแล้วก็แก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ แต่เรามองว่ามันยังไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าเขายังไม่ได้รู้ตัวขนาดนั้น คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มที่ชาวราศีกุมลัคนากุมก่อนค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น คุณก็อยากเป็นครอบครัวกับเขาแหละ หรือว่าบางคนบางกรณีเนี่ยก็คือคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันไปแล้ว คุณกับเขาเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ในตอนนี้คุณก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงมากขึ้น คุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นเด็กน้อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณต้องการให้ทุกอย่างมันดูเติบโตแล้วก็มั่นคงมากขึ้น คุณต้องการที่ยังไปต่อกับเขาอยู่นะ แต่ต้องการให้เขาพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมา ก็แสดงว่านอกจากเขาจะติดแล้วเขาเป็นคนที่ไม่พูดไม่อธิบายด้วย คุณเลยรู้สึกว่าคุณกำลังพูดอยู่คนเดียว พูดอยู่ฝ่ายเดียว พูดเหมือนลมผ่านหู มันทำให้คุณไม่พอใจ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยไม่เห็นไพ่ใบไหนที่จะเป็นการที่แบบ เดินออกจากความสัมพันธ์เลยอะไม่มีไพ่ที่เสียเลย มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าอยากไปต่อแต่คาดหวังให้เขาดีขึ้น คาดหวังให้เขาโตขึ้น คาดหวังให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะฉะนั้นในตอนนี้เรามองว่าคุณต้องการเปลี่ยนตัวตนของเขาที่มันมีความเป็นเด็กไม่รู้จักโตให้โตขึ้นแค่นั้นเอง แต่ยังรักเขาอยู่เต็มอกเต็มใจอยากไปถึงขนาดที่ว่าแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้ว ทีนี้เรามาดู energy ของเขาค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเขาเป็นคนชิลแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วอะตั้งแต่ก่อนคบกันจนถึงคบกันเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเขาดูเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมากเขาจะอยู่กับอารมณ์สุนทรีของเขาทั้งวัน ไม่ได้ยุ่งกับใครไม่ได้ยุ่งกับคุณด้วยแล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ย เขาจะชอบอยู่กับกลุ่มสังคมที่มันเป็นเวอร์ชั่นเดียวกับเขาอะก็คือ คุณอาจจะเข้าไม่ถึงกลุ่มเพื่อนของเขาด้วยนะคะตัวเขาเองเนี่ย มีคุณเป็นคู่แล้วแต่ก็ยังทำตัวเหมือนโสด คำว่าทำตัวเหมือนโสดในความหมายของไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คือไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้ แต่แค่รู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยไปมีส่วนร่วมกับเขา หรือว่าเราไม่สามารถเอาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนร่วมในชีวิตเขาได้ เขาใช้ชีวิตแบบคนเดียวอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณนะ แต่เขาไม่แสดงออก ความสัมพันธ์มันเรียบง่ายมาตั้งแต่ต้นจนตอนเนี้ย พอมันเหมือนกับว่าไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้แย่ลง คุณก็เลยคาดหวังกับเขามากขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ดังหวัง ตัวเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณคาดหวังกับเขา เขาคิดแค่ว่าคุณเนี่ยยอมรับในความเป็นเขาได้ ไพ่เดอะมูนขึ้นมาทำไม ขอไพ่ขยายเนี่ยค่ะ แต่ว่าในตอนนี้เรามองว่าเขาเริ่มกลัวแล้ว เพราะว่าคุณเองอาจจะทำตัวนิ่งผิดปกติ ไม่บ่นไม่ว่าเขาเหมือนเมื่อก่อน จนทำให้เขากลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยแสดงว่าคุณน่าจะไปพูดอะไรบางอย่างที่เป็นเชิงการบอกเลิก หรือว่าเป็นเชิงการที่ว่าทนไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไม่ได้แล้วกับความสัมพันธ์นี้ ก็ทำให้เขากลัวเหมือนกันค่ะกับคำพูดของคุณ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมกันค่ะว่า คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician เรามองว่ามันเป็นเดือนที่คุณต้องเก็บความไม่พอใจอะไว้อยู่ภายในใจลึกๆเลย เพราะว่าเขาจะยังทำอะไรที่มันสวนทางกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่ดี ความสัมพันธ์นี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเรามองว่า มันเป็นการที่ยังรักกันอยู่แต่อยู่กันคนละมุม ไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันสักเท่าไหร่นะ อาจจะมีแค่การที่ว่าเปิดเผยกับสังคมรอบข้างมากขึ้นว่าเราคือคนรักกัน มันหวานแค่ในโลกโซเชียลอะค่ะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยคือรักแบบผู้ใหญ่มากๆเลย แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ แต่คุณจะอึดอัดกับประเด็นปัญหาเดิมๆเก่าๆเนี่ยค่ะ มากขึ้นทุกๆที คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หลับตา คุณมีคู่เหมือนมีลูกเลยค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ต้องการการดูแลจากคุณค่อนข้างมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักนะ คนคนนี้เปลี่ยนตัวเองค่อนข้างยากค่ะ การที่จะให้เขาเป็นผู้นำถ้าถามว่าเขาเป็นได้ไหม แต่เขาเป็นได้ แต่เขาจะเป็นในเวอร์ชั่นที่เขาอยากจะเป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าให้คุณลดความคาดหวังค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้แย่ แต่เพียงแค่ว่าคุณเนี่ยเลือกที่จะถือจุดด้อยหรือว่าคิดถึงจุดด้อยของเขาอะตลอดเวลา มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดูไม่พึงพอใจอะไรเลย หรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยแค่นั้นเอง โอเค แล้วก็เรียกง่ายๆว่าอาจจะต้องยอมรับความเป็นตัวตนของกันและกันให้ได้นั่นเองค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิว หรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ